ข้างหน้าก็อาจจะพังทลายจนไม่มีอนาคตที่เราอยู่ในปัจจุบันเกิดขึ้นเลยก็เป็นได้ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยดูการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนกันมานะ และทุกๆคนที่ดูมาก็คงน่าจะรู้จักอุปกรณ์พิเศษอย่างหนึ่งที่อยู่ในใต้ลิ้นชักของโนบิตะกันอย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าอุปกรณ์ที่ว่านั่นมันก็คือ timemachine หรือเครื่องเดินทางข้ามเวลานั่นเองครับ ซึ่งไอ้เครื่องเครื่องนี้เราก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าความสามารถของมันคือการเดินทางไปในอดีตหรืออนาคตได้อย่างอิสระ แล้วมันก็ใช้ง่ายมากสะดวกสบายแบบปรวดปราดปรวดปราดเลย แถมในทางกลับกันเนี่ยมันก็ยังไม่มีข้อเสียอะไรสักอย่างเลยด้วย ซึ่งถามว่าถ้าในปัจจุบันเราสามารถผลิตเครื่อง timemachine ขึ้นมาได้จริงๆ มันจะเป็นแบบในการ์ตูนหรือไม่ และถ้าเราเดินทางข้ามเวลาได้ เราจะต้องรู้อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมเอฟ Pongpitak จะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ timemachine และการเดินทางข้ามเวลาให้ฟังกันทั้งหมดเลยละกันนะครับ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกอย่างนี้มันยังไม่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะ มันเป็นเพียงแค่การคาดการณ์และทฤษฎีเท่านั้น ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกันนะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับ ผมฝากรบกวนนิดนึง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปหน่อยละกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปอธิบายถึงการเดินทางข้ามเวลาว่ามันทำได้ยังไงเนี่ย เราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนเลยว่าการเดินทางข้ามเวลามันคืออะไรนะครับ คือถ้าเอาตามนิยามวิทยาศาสตร์เนี่ย การเดินทางข้ามเวลามันคือการเคลื่อนย้ายตัวบุคคล หรือว่าสิ่งของจากช่วงเวลาหนึ่งไปยังอีกช่วงเวลาหนึ่งทั้งในอดีตหรือว่าอนาคต ซึ่งการเดินทางข้ามเวลานี้จะไม่เหมือนกับการเดินทางทั่วไปแบบทางกายภาพโดยตรงที่เรารู้จักแบบเวลาเดินไปข้างหน้า แล้วเราก็เคลื่อนที่ไปตามเวลา แต่นี่มันคือการเคลื่อนย้ายไปยังมิติเวลาช่วงไหนของตัวเองได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งย้อนกลับไป สิบ ปี ร้อย ปี หรือไปในอนาคตข้างหน้าอีก หนึ่งพัน ปีก็ทำได้เช่นกัน และคนที่คิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ แต่เป็นตะลุงที่ฉลาดที่สุดในโลกคนหนึ่งของโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นั่นเองครับ โดยไอน์สไตน์เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าการเดินทางข้ามเวลาจะมีรากฐานมาจากทฤษฎีสัมพันธภาพที่เขาอ่ะเป็นคนคิดขึ้นมา ซึ่งหลักการที่ว่านี้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าเวลาและอากาศไม่ได้เป็นสิ่งที่คงที่ แต่พวกมันสามารถยืดหรือหดตัวได้ ขึ้นอยู่กับความเร็วและมวลของวัตถุ แบบว่าถ้าสมมติหากเราเดินทางด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงกับแสงได้ เวลาในมุมมองของเราก็จะช้าลงเมื่อเทียบกับคนอื่นที่ยังอยู่ในจุดเดิมอะไรแบบนั้น ซึ่งนี่แหละครับมันคือแนวคิดในการชะลอเวลา หรือที่หลายๆคนเรียกกันว่า time dilation ที่เป็นหนึ่งในหลักการที่อธิบายว่าเวลานั้นไม่เป็นสิ่งที่ยืดหยุ่นได้ตามหลักของฟิสิกส์ทั่วไปนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือแนวคิดที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์คิดขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางข้ามเวลานั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะ แต่ถ้าจะถามว่าแนวคิดเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลามันน่าสนใจแค่ของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ครับ เพราะจริงๆมันยังมีอีกหลายแนวคิดเลย แต่ถ้าเอาแนวคิดที่หลายหลายคนเห็นพ้องต้องกันว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้ที่เราจะเดินทางข้ามเวลาได้อีกหนึ่งทฤษฎีนั้น เราก็ต้องพูดถึงทฤษฎีของ Black Hole หรือหลุมดำที่เราจะใช้พลังงานของเจ้าสิ่งสิ่งนี้มาใช้ในการเดินทางข้ามเวลาตามทฤษฎีได้นั่นเองครับ คือตรงนี้เนี่ยต้องอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับว่าหลุมดำเนี่ยมันคืออะไร คือตามข้อมูลนะครับเขาบอกว่าหลุมดำเนี่ยจะเหมือนกับเป็นพื้นที่ในอวกาศที่มีแรงโน้มถ่วงหรือว่าแรงดึงดูดที่สูงมาก แบบชนิดที่ว่ามันสูงจนแบบแสงก็ไม่สามารถหลุดลอดออกมาได้เลย และนั่นเลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถมองเห็นอะไรสักอย่างภายในนั้นจากด้านนอกได้เลยครับ และตรงนี้นี่แหละมันเลยทำให้เราเรียกมันว่าหลุมดำซึ่งสิ่งที่ทำให้หลุมดำเป็นที่น่าสนใจในเรื่องของการเดินทางข้ามเวลานั้น มันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่รอบๆหลุมดำโดยเฉพาะพื้นที่ที่เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์หรือว่า Event Horizon ที่ตรงเนี้ยตามหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกกันว่ามันเหมือนกับเป็นดาบสองคม เพราะขอบเขตที่อยู่ในพื้นที่บริเวณรอบๆหลุมดำนี้เนี่ยถ้าหากเราเผลอหลุดเข้าไปแล้ว แล้วออกมาไม่ได้แล้วก็เราก็จะติดอยู่ในนั้นตลอดกาลแต่ถ้าสมมติเราสามารถผ่านตรงนี้ไปได้ และเข้าหลุมดำไปได้ และเราสามารถหลบหนีออกมาจากหลุมดำได้ เราก็จะสามารถเดินทางข้ามเวลาไปยังอดีต หรืออนาคตได้ตามหลักทฤษฎีที่ตั้งขึ้นมาเลยนั่นเองครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากๆเลยนะ แต่อันนี้ก็ต้องขอบอกตรงๆครับว่าในปัจจุบันเราอ่ะยังไม่เคยมีการทดลอง หรือมีเคสที่เคยค้นพบว่ามีอะไรหลุดเข้าไปในหลุมดำแล้ว สามารถออกมาได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกตรงๆเลยครับว่าในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำแบบนั้นได้ แต่ในทางกลับกันถ้าในอนาคตข้างหน้า เราสามารถเดินทางเข้าไปในหลุมดำได้แล้ว เราก็อาจจะได้รู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้น และดีไม่ดีเราก็อาจจะค้นพบพลังงานใหม่ที่สามารถทำอะไรใหม่ ๆ ได้อีกมากมายแบบที่เราคาดไม่ถึงเลย แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าในปัจจุบันมันก็ยังเป็นเรื่องที่ยากอยู่ดี เพราะเรายังไม่มีองค์ความรู้มากพอเกี่ยวกับหลุมดำเลย แล้วก็ยังไม่มีอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีที่สามารถ support ในการเดินทางให้เราเข้าไปในหลุมดำอย่างปลอดภัยอีกด้วย ฉะนั้นมันก็ไม่แปลกครับที่เราจะยังทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับทฤษฎีนี้นะ ก็ต้องรอดูในอนาคตกันต่อไป แต่อย่าเพิ่งหมดหวังไป เพราะมันก็ยังมีทฤษฎีใหม่ๆเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลาออกมาเรื่อยๆอยู่ และมันก็มีหลายๆทฤษฎีที่มีความเป็นไปได้ไม่แพ้กับสองทฤษฎีแรกที่ผมพูดไปอีกด้วย ซึ่งหนึ่งในทฤษฎีที่น่าสนใจที่สุดที่มีความเป็นไปได้กับการเดินทางข้ามเวลานั้น มันก็คงจะต้องพูดถึงทฤษฎี wormhole หรือหลุมท่ออย่างแน่นอนครับ wormhole หรือหลุมท่อในทางวิทยาศาสตร์มันได้ถูกอธิบายไว้ว่า มันเป็นทางลัดในจักรวาลที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่ามันอาจจะเชื่อมต่อจากพื้นที่หนึ่งกับอีกพื้นที่หนึ่งที่อยู่ห่างไกลกันมากๆได้ หรือแม้แต่เชื่อมจากจุดเวลาหนึ่งไปยังอีกจุดเวลาหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอดีตหรืออนาคตก็ทำได้เช่นกัน ซึ่งหลุมท่อหรือวาร์ปนี้ มันก็ทำให้เราเดินทางข้ามเวลาได้จริงๆ ตามหลักทฤษฎีได้ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเดินทางข้ามเส้นเวลาแบบปกติเลยนั่นเองครับโอ้โหฟังดูแล้วน่าสนใจมากเลยนะ ก็คือแม่งเป็นประตูวาร์ปดีๆนี่เองแหละ แต่ ผมก็ยังรู้สึกว่าทฤษฎีเนี้ยมันแอบเวอร์ไปนิดนึง แต่ถ้าเอาทฤษฎีที่ผมชอบและคิดว่าเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าพลังงานมืดหรือพลังงานจากหลุมดำนี่แหละครับ มันมีสิทธิ์ที่ทำให้เราเดินทางข้ามเวลาได้มากที่สุด คือตรงนี้จากข้อมูลที่ผมได้มา นักวิทยาศาสตร์ที่เขามองในมุมมองนี้ เขาได้บอกไว้ว่า พลังงานมืดหรือพลังงานจากหลุมดำนี่แหละจะเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่อาจจะทำให้เราเดินทางข้ามเวลาได้จริง เพราะพลังงานมืดเป็นพลังงานที่เรายังไม่สามารถเข้าใจมันได้อย่างเต็มที่ แต่ในปัจจุบันเราค้นพบว่าจักรวาลกำลังขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งสาเหตุที่ทำให้มันเป็นแบบนั้น มันก็น่าจะมาจากพลังงานมืด หรือพลังงานจากหลุมดำเนี่ยแหละครับ ที่มันทำให้มีการบิดเบือนอวกาศเกิดขึ้น และนั่นเลยทำให้เวลาเนี่ยมันถูกบิดเบือนไปด้วย ตรงนี้นี่แหละ มันเลยอาจจะเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยทำให้เราเดินทางข้ามเวลาในอนาคตได้นั่นเองครับ
Time travel!
และนี่ก็คือแนวคิดที่ผมชอบ และเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้มากที่สุดนั่นเอง ซึ่งก็ไม่รู้นะว่ามันจะถูกไหม แต่ในอนาคตยังไงมันก็ต้องมีtimemachine เกิดขึ้นมาแน่นอนครับ แต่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 ฟังก่อนนะ ต่อให้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเดินทางข้ามเวลาไปในอนาคต หรือการเดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีตเนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่น่ายินดีและเป็นก้าวใหญ่ก้าวใหม่ๆของมนุษย์ก็ตามเนี่ย ในทางกลับกันมันก็ยังมีนักวิทย์บางส่วนอ่ะเขากังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่ตามมา หากเราเดินทางข้ามเวลาอยู่ดี ซึ่งผลกระทบที่ว่านั้นน่ะตรงเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็คาดการณ์เอาไว้แล้วด้วย โดยพวกเขาได้บอกเอาไว้ว่า ถ้าหากเราสามารถเดินทางข้ามเวลาไปยังอดีตได้ เอาเฉพาะแค่การเดินทางข้ามเวลาไปในอดีตนะ ถ้าเราสามารถเดินทางไปในอดีตได้จริง ๆ เราก็ต้องเผชิญกับปัญหาใหญ่อย่างหนึ่งเข้าอย่างแน่นอน ซึ่งปัญหาที่ว่านั้นมันก็คือสิ่งที่เรียกว่า พาราด็อกซ์ของเวลาหรือเวลาของตัวมันเองที่ขัดแย้งกัน ซึ่งฟังดูแล้วอาจจะงงๆครับ แต่เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับว่าคืออย่างสมมติถ้าคนดูอ่ะย้อนกลับไปในอดีต แล้วทำให้เกิดเหตุการณ์แบบที่ว่าทำให้พ่อแม่ของคนดูอ่ะไม่ได้เกิดขึ้นมา อย่างเช่น เราย้อนเวลากลับไปแล้วเผลอสร้างเหตุการณ์ที่ทำให้ปู่หรือย่าเราเสียชีวิต จากเหตุการณ์นั้นก่อนที่เขาจะมีลูก นั่นก็หมายความว่าการเกิดของตัวพ่อคนดูหรือแม่คนดูเองก็อาจจะไม่เกิดขึ้นมา และในอนาคตตัวคนดูเองก็จะไม่ได้เกิดขึ้นมาจากตัวคุณพ่อคุณแม่อีกด้วย ฉะนั้นพอเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาแล้ว แน่นอนครับอนาคตมันก็ต้องเปลี่ยน และเราก็จะไม่สามารถมองภาพได้เลยว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันจะเป็นยังไงได้บ้าง และมันจะเป็นยังไงกันแน่ ดีไม่ดีมันอาจจะเละตุ้มเป๊ะแบบ incursion ในมาเวลเลยก็เป็นได้ แต่ตรงเนี้ยเราก็ต้องมองในอีกมุมมองหนึ่งก่อนนะครับว่าถ้าสมมุติมันไม่เละตุ้มเป๊ะเลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นในแบบที่ผมบอกไปอีกอย่างเลยนั่นก็คือ อนาคตก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งสุดท้ายก็คือมันก็จะไม่มีเราเกิดขึ้นในอนาคตอยู่ดี และโลกก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเลยนั่นเองครับ ฟังดูแล้วแม่งโคตรยุ่งเหยิงเลยนะครับ แล้วผมก็พูดเลยว่าผมเดาไม่ได้เลยครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น เท่านั้นยังไม่พออีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญอย่างการเดินทางเข้าไปในอนาคตเนี่ยเราสามารถเดินทางได้อย่างเร็วมากๆ หรือไปในที่ที่มีแรงโน้มถ่วงสูงแบบใกล้เคียงกับหลุมดำหรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่คล้ายกันเนี่ยเราก็จะสัมผัสกับการชะลอของเวลา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเวลาของเราจะผ่านไปช้ากว่าคนอื่นในโลกปกติ ซึ่งถ้าสมมติเราเดินทางไปในอนาคตแล้ว แล้วกลับมาที่ช่วงเวลาเดิมของเรา นั่นก็อาจจะหมายความว่าคนรอบตัวเราในวันเวลานั้นอาจจะผ่านไปแล้ว ห้าสิบ ปี ในขณะที่เราอาจจะผ่านไปเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้นนั่นเองครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ปัญหาการเดินทางไปในอนาคต มันก็แย่พอๆกับการเดินทางย้อนกลับไปในอดีตเลยครับ เพราะต่อให้สมมุติเราจะกลับมาในปัจจุบันได้ก็จริง แต่โลกมันผ่านไปแล้วกว่า ห้าสิบ ปี และดีไม่ดีตรงพื้นที่ตรงจุดๆนั้น ห้องทดลองหรืออะไรก็แล้วแต่ เราไม่รู้เลยครับมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อย่างถ้าเกิดในกรณีที่แย่ที่สุดสมมุติเล่นๆเลยนะ อย่างตอนที่เราเดินทางข้ามไปในอนาคตอีกร้อยปี โอเค โลกมันเปลี่ยนไปทั้งหมดแล้ว แต่พอเราเดินทางกลับมาในพื้นที่ปัจจุบันเรา เวลามันผ่านไป ห้าสิบ ปีแล้ว มันเกิดสงครามขึ้นมาปุ๊บ พื้นที่ตรงนั้นไม่เหลืออะไรแล้ว เรากลับมาก็กลายเป็นว่าเหมือนกับคนหลงยุคไปเลยอะซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ ผมก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าแม่งจะใช้ชีวิตต่อยังไง ไม่ต่างอะไรกับกัปตันอเมริกาเลย แต่ก็นั่นแหละครับมันก็ยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้น ซึ่งก็ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่เอาเป็นว่าแต่ละคนคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับ คิดว่าในอนาคตเราจะสามารถเดินทางข้ามเวลาได้ เราจะมี timemachine หรือเปล่า และถ้าเราเดินทางข้ามเวลาได้ เราไปในอนาคตหรืออดีต มันจะมีผลกระทบยังไงต่อเราบ้าง ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แชร์ความคิดเห็นกันหน่อยแล้วกันนะครับ และในวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจา